รอเทลก่อนรอเทลก่อน
เรานัดไปแล้วสามสิบไงชนรอยเทลเออชนรอยเทลชนรอยเทล
รอรับไป
สวัสดีครับพี่ชายสวัสดีครับป๊าป๊า
โอ้โหเสียงลั่นจัดเลย เสียงลั่นจัดเลยครับ
ชอบไหมครับป๊าเสียงลั่นเนี่ย
โอ้โหชอบครับ
ไม่ไม่ผม
ลั่นให้หน่อยดิลั่นให้พี่หน่อยมันมัน
ได้ครับได้
ไฟที่แล้วมันมันมันด่าพี่อ่ะ
ได้ได้ครับป๊าได้
สวยสวย
เรียกว่าลูกเกอร์ก่อนเดี๋ยวลั่นให้เร็ว
ลูกเกอร์ลูกเกอร์ไป
ได้ครับป๊ามามีแรงเลยว่ะเอาเลยไหม
พูดลั่นจัด
อันนี้ยังไม่ดังนะป๊าเนี่ยมันมีดาวนี้อีกเนี่ยไปไปเนี่ยป๊าเห็นไหม
โอ้โห
อันนี้คือไม้นะเนี่ยไม่ได้ทำโปรแกรมนะอาจจะโดนแบนเล็ก
โอ้โหลั่นจัดอ่ะเกอร์
ๆใช่ครับป๊า ผมซื้อไม้ต่อไม้ติดน้ำลาย ขายสองพอ
หลังมานะรถสี่มาหน่อย
ไม้นี้เอาไว้คอไฟบวกคอเสียว
โอ้ย
เอาเล่นเอาเล่นไปเอาเล่น
สะพานเหมือนสะพานเหมือนมาเยอะเลยมาเยอะเลย
มามาเต็มเลยมาเต็มเลย
อย่าเตยอย่ากระเตยปืนเซตไว้ปืนเซตไว้อย่าเตย
แล้วถอยมาหน้าคุกแม่ถึงไง
ไปทางสะพานหลุยก็ได้
ฟังไอ้ตัวก่อนได้ฟังไอ้ตัวก่อนเทมาฟังไอ้ตัวก่อน
ขยับไปทางสะพานหลุยที่มันอ้อมหลังนะ
ใกล้บ้านไหมแล้วเอาเข้าบ้านเหมือนเดิม
กบรถกบสองยางหลังแตกแล้วรถกบสองยางหลังแตกแล้ว
จะชนแล้วก็รอไปแล้วก็
อุ้ยเต็มเลย
หน้าแตกรถกบ
ถือง่ายๆนะ
เห็นไหมยามือนะ
คันนึงจับคันนึงจับคันนึงโฟกัสสักคันนึง
รถกบรถกบ
แล้วลำโพงเขาก็หันเพื่อนเราเปล่า
ชนชนว่าไม่ได้อะไรชนว่าไม่ได้อะไรจับคันนึงจับคันเดียว
ไอ้รถ
ชนว่าไม่ได้อะไร
รถกบรถกบไปเขียวรถกบไปเขียว
จับคันเดียว
ไปเขียวแตกสามยาง
ไปเขียว
รถกบไปเขียว
แลมโบขาวใครแลมโบขาวที่เพิ่งโดดไปหน้าคุกใคร
แลมโบขาวสะพานเหมืองใครวะ
แล้วเปล่ามันมีมันอยู่นะ
มีของใหม่คันนึงนะมีของใหม่คันนึงนะ
เออไม่ไม่ไม่รอรับไปเทลอยู่มันจอด
เอ้ยรถน้ำเงินใครอ่ะรถน้ำเงินอ่ะ
มันมันมันครับรถน้ำเงินมัน ถ้าทำไม่ใช่ อาร์ ห้าสิบ อะ
แล้วไปเขียวหน้าคงรถกบสุดแล้วกูมัวแต่เปิดเพลงแม่งยิงหัวกูหน้าหน้าเกือบแตก
โห
หน้าตีเรามันนั่นอ่ะไอ้รถคันดำอ่ะ
รถกบสุดแล้วรถกบสุดแล้วหน้าคุกรถกบสุดแล้ว
นาโนรถกบแล้วปะ
หน้าคุก
หน้าคุกมึงเอามึงเอาแค่ตกแล้วปล่อยนะมึงมาเอามาเอาตรงตรงป้ายตรงข้างบนนะ
ตกแล้ว
เอามาเล่นเล่นไปก็อุ้มไม่ได้นะ
เอาผมนะมันเอาผมนะ ตามผมนะ
เรามีกบแดงบ้างปะ
เฮียออกจากไฟไปซ่อมได้นะเฮีย
ผมซ่อมนะผมซ่อมนะ
ตามมันตาม
เอาเอารถที่กลางที่สุดดิ รีบๆปิดปิดทีละคันให้หน่อย
กบแดงมัน
น่าจะมีสองคันมัน
ไอ้อย่าตามไกลเล่นเล่นใกล้ๆเล่นใกล้ๆกบกบแดงมัน
เฮียเป็นไงบ้างเฮียเป็นไงบ้าง
เอ้ยจะตกอ่ะนะแดงมันสุดแล้วเนี่ยกบแดงหน้าคุกก็เห็นเอ้ยกบแดงตรงข้างหน้าตรงสะพานเขียวอะเห็นปะ
มีคันเดียวออฟโรดอ่ะมีคันเดียวเดียวน่ะออฟโรดอ่ะป้ายเขียวเลยป้ายเขียว
เขียวเนี่ย
แดงคนคันแดง
นาโนนะยิงโดนนาโนนะ
น้ามันกบสูนะ
แล้วแดงแดงแล้วกบแดงแล้วกบแดงอ่ะ
ตกตกไอ้ยังยัง
แล้วชนรถไป
มีตัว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 
อย่าเพิ่งกระเติกอย่าเพิ่งกระเติก
ชนรถออกชนรถออกชนรถออกชนกบแดงออกไปดิอย่าให้มันขึ้นรถ
รถผมพังรถผมพัง
หนึ่งลงคนหนึ่งสองคนเลยหน้ามันตกสองคนลงไปดิลงไปดิ
ซ้ำหน่อยลงไปซ้ำหน่อย
ลงไปคนเดียวลงไปคนเดียว
เออใคร
ที่เหลือยิงไอ้เพื่อน
ระวังหลังนะระวังหลังนะมันมีมันอยู่นะ
ได้ยินเสียงผมไหม
ไอ้ยีในโอมาตกนะโอมาตกนะ
ตรงป้ายเขียวป้ายเขียว
ใครตามกูมาวะ
เอ้
รับเพื่อนหน่อยเร็วๆรับเพื่อนหน่อย
มาแต่งมาแต่งพวกมันนะมาแต่งอะไร
นาโนตัวที่มันตรงหน่อย
รับหน่อยผมจะใส่นาโนตัวที่สอง
เฮ้ยใหญ่มัน
แล้วนาโนแตกแล้ว
หัวแดงผู้หญิงหัวแดงผู้หญิงหัวแดงมันตกเยอะแล้วมึงหาหาคนลงลงไปซ้ำหน่อยดิสักสองคนอ่ะใครก็ได้
เซตไม้ไงเซตไม้
โอ้ยทีนี้ไม่มีใคร
เดี๋ยวลงให้ครับมา
ลงไปเลยอย่ากลัวใครก็ได้
ยิงกดมายิงกดมาอย่าให้มันขึ้นรถ
กดไว้กดไว้กดไว้
ไปอยู่อยู่เพื่อนยิงไอ้เพื่อนที่เหลือยิงไอ้เพื่อน
นี่พี่มาแต่งมามามาแต่งซูมมาแต่งซูมพี่ใหม่พี่ใหม่มาแต่งซูมมาแต่ง
แล้วพอแล้วลงลงเยอะแล้วสองคนพอสองคนพอที่เหลือยิง
ยิงไว้ยิงไว้ยิงไว้
ผู้หญิงไอ้เพื่อนหน่อย
เนี่ยตีเต็มหัวไม่ตายวะ
ซ้ำให้เพื่อนซ้ำให้เพื่อนซ้
ไฟกลางยิงไฟกลางยิงไฟกลางยิงไฟกลาง
เซตไม้ลงเลยเซตไม้ลงเลยเซตไม้ลงเลย
ำเทียวฟังเทียวเทียวมาแล้วฟังเทียวเซ็ตไม้ลงเลย
ลงเลย
ไม้ลง
เซตไม้ลงเลยจุดแล้วเซตไม้ลงเลย
มึงอ่ะมึงเอาศพไปหน่อยดิ
เซตไม้ลงเลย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 
ยิงหน่อยเพื่อนยิงหน่อยยิงหน่อย
กลางไฟก็
ยิงเรื่อยๆยิงเรื่อยๆฟังแค่เทียวฟังแค่เทียว
เซตไม้ลงเลย
เพื่อนหน่อยเบิร์นไฟกลางให้เพื่อน
แลมโบขาวมันนะเซตไม้ลงเลยเซตไม้ลงเลยเซตไม้ลงเซตไม้ลง
ปืนปืน
สวยสวยสวย
ปืนโฟกัสกลางไฟ
มีมันด้วยนะ
ถ้าได้อยู่ตบปืนเลย
เนี่ย
มีอะไรควาย
ไม่มีใครต่อชนไปเลย
มึงอย่า
อย่าอย่าอย่า
เออแค่นั้นแหละ
เอ้ยมึงดึงศพไปดิเพื่อน
เทปสวย
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
อะไรอะไร
เฮ้ยถือส้มหน่อยถือส้มหน่อยโอ้ยกูชูเพื่อนคนแรกไอ้เหี้ยกูจะหลุดว่ะ
หมูเซียนเพิ่งได้ชุบเหรอขอบคุณครับหมูเซียน
บ้านเรารถมันเต็มเลยนะเว้ย
โอ้ยกูชู
มันชุบเพื่อนบนรถน่ะเห็นปะน่ะ
ต้องเปลี่ยนปืนหน่อยเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปืนหน่อย
ป้าไอคนที่โดนยิงอยู่อ่ะโซ่เปลี่ยนปืนหน่อยใครไม่ได้ทำอะไรถือโซ่เปลี่ยนปืนฟังไอเทลหน่อย
เฮ้ยมือมือถือศพมาแล้วแล้วมึงเปลี่ยนปืนดิใครใครมีศพมึงเปลี่ยนปืนดิโหลเพื่อนใครมีศพมึงเปลี่ยนปืน
โทษโทษ
ปืนปืนถือศพในปืน
ถือส้มหน่อยผู้หญิง
มาซ้ำมาซ้ำหน้าครูมาซ้ำคนหนึ่งคนหนึ่งคนหนึ่งหัวด
ใส่มาได้ป่ะโจ
ตัวแม่งบิดจัด
ปืนมึงถือปืนดิ
ล้มแล้วตรงที่อีกแล้วผู้หญิงล้ม
เอามา
ำศพไปเพื่อนเอาศพไปเพื่อน
อ๋อเนี่ยมึงถือปืนเยอะหน่อยเพื่อน
ผู้หญิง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 ล้มอยู่ผู้หญิงล้มอยู่ไอ้กายกาย
ลงมาเติมหน่อยลงมาเติมหน่อยลงมาเติมหน่อย
ใครมีศพมึงเปลี่ยนปืนเลยเพื่อน
โดนไม้เพื่อนหรือโดนไม้เราวะโดนไม้มันหรือโดนไม้เพื่อนวะ
มาเล่นลงมาเล่นมาเล่นตรงนี้
ไหวแล้วเนี่ยไหวแล้วไอ้เหี้ย
ใครใครมีศพเปลี่ยนปืนดิ
ไหวแล้ว
เฮียเกิดเฮียเฮีย
ไปเล่นใกล้ๆมาเด้อ
ถือศพเป็นปืนหน่อยระวังชุบมา
สวยเอาศพไปถือศพถือศพแล้วเปลี่ยนปืนใครใครตีตายถือศพเปลี่ยนปืน
โอ้เลยเฮียถือส้มถือส้ม
ถือศพเปลี่ยนปืน
ถือส้ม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 ไปหน่อย
ใครใครใครมีศพเปลี่ยนปืน
ใจเย็น
ยังไม่ได้นะปะ
ยิงใครอ่ะ
เฮ้ยคือแล้วค่อยๆเล่นใจเย็นเพื่อน
ถือศพเปลี่ยนปืนถือศพแล้วเปลี่ยนปืนถือศพแล้วเปลี่ยนปืน
ระวังชุบบอลระวังชุบบอลระวังชุบบอล
โจโจ
โลโลมาแต่งมาแต่งไปเขียวฟังขึ้นช่วยกูหน่อย
เฮ้ยโฟกัสมอง เอ สิบห้า ดิ เอ สิบห้า เอ สิบห้า
โดนซ้ำหน้าคุกโดนซ้ำหน้า
ระวังชุบบอลระวังชุบบอลระวังชุบบอล
บอลหน่อยแบ๊บอลหน่อยบอลตายกูช่วยกูช่วยแบ๊กูช่วย
ชุบบอลอยู่ครับชุบบอลอยู่
ยิงเพื่อนหน่อยยิง
ตายตาย
คืนแล้วคืนแล้วเปลี่ยน ถือศพเปลี่ยนปืนเลย
ถือปืนหน่อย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 
เฮ้ยตรงนี้ชุบตรงนี้ชุบ barrier barrier barrier
ได้เลยพี่ดูอ่ะ
เอาแม็กก็เล่นนะ
เฮ้ย
ขาวแล้วโบขาวหลังบ้านเรา
ผมไม่มีศพเล่นบ้านอะไร
มีใครว่างปะปืนวงนอก
ศพเล่นบ้านไหน
ปืนวงนอกหน่อยกระบอกนึง
ไม่ใช่ไม่ใช่สาม
เราเราได้ไหมเรา
ใช่ใช่สามเอง
โอเค
แตกหมดแล้ว
เกิดแล้วเกิดแล้ว
ถือศพถือศพถือศพให้หมดถือศพให้หมด
เฮ้ยนาโนมาแตกนะ
อย่าอย่าเอาศพไปรวมกัน
ไม่ต้องแยกกันไม่ต้องแยกกันให้มาเชให้มาเช
หมูได้เลยหมู
สวยถือศพถือศพถือศพ
ยิงอยู่นะมันจะมีปืนยิงอยู่นะ
แลมโบ
ไอ้ไอ้เทลเคลียร์บ้านข้างในอ่ะเทล
ไอ้ใครเล่นปืนมึงซ่อมรถไปเคลียร์วงนอกดิ
มาดิมาดิมาดิกูจับได้ตัวนึงเร็วยังแตกแล้ว
มาหน่อยเนี่ย
เอาละหน่อยเอาละ
ช่วยไปแล้วช่วยไปแล้ว
ซ่อมรถถือศพไปซ่อมรถถือศพแล้วไปซ่อมรถ
ที่เหล็กที่เหล็กแป๊บตกแล้ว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 
ไม่มีศพมาเอาศพดิ
ยิงกันหน่อยได้ปะ
สมกรอย่าสมกร
บอลซ้ำบอลซ้ำครับพี่ซ้ำไปพี่บอลผมรอให้ซ้ำเลยซ้ำเลย
แค่ถือศพเอง
ซ้ำซ้ำซ้ำ
ถือศพไว้
นกอยู่ไหน
มาดิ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 
พี่ชนไปเลยชนไปเลย
ไฟมึงไม่โคตรกากเลยอ่ะมีแต่คำพูดไอ้ควายเล่นอย่างควายสัสควยทำทรงรู้จักกูใครรู้จักมึงวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเสี่ยวควย
มึงจะอะไรสู้ LK กูถามจริงไอ้เหี้ยมั่นใจคุยอะไร
รอเลี้ยวหัวเข้าแก๊ง
อยากตีอยากตีควยอะไรมึงไอ้เหี้ยไอ้ขยะควย
ไอ้เหี้ยฝึกบ่อยๆไอ้ควายแต่ละตัวอย่างควายเลยไอ้เหี้ย
สัตว์เหี้ยกูจับพวกมึงมากนะ
เล่นอย่างควายเหี้ย
ไอ้นี้
เหี้ยขยะเหี้ยขยะไอ้ควายเอ้ยถือศพไปแล้วถือศพพอแล้ว
ทำอะไร
แดงบ้างวางกบแดงบ้าง
นะผมไล่ก็
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเทลเทลหน้าโรงงานหน้าโรงงานไฟฟ้าหน้าโรงงานไฟฟ้ากบแดงกบแดงกบแดง
กลางศพมาศพเลยครับ
กระจายศพไปแล้วกระจายศพ
เกียวตายอยู่ป่ะเกียวตายอยู่ป่ะ
เฮ้ยมึงเอาศพผู้หญิง
เหลือเหลืออีกสองนะเหลืออีกสองนะเหลืออีกสองนะ
ศพทำไม
ดิกาย
โอ้วุ่นวายจัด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 
ศพผู้ชายผู้หญิงปล่อยไปเฮิมโง่
มันแตงข่าวโบ
วุ่นวายจัดวุ่นวายจัด
ศพผู้ชายเกินศพผู้ชาย
แตกแตก
ไอ้
มามามาเดี๋ยวผม
พวกเราลุงเด่นใครอ่ะใครใครขับอ่ะ
แตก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 
ที่
พี่เกียวพี่เกียวอยู่ไหนพี่เกียวอยู่ไหน
ยังพร้อมยัง
อยู่ไหนนะพี่เกียว
เฮียเฮียเมา
แล้ว
เพื่อนพี่บ๊อบ
แยกหลัง
ฟังโจฟังโจฟังโจหน้าคุก
คนดูจับเวลาให้หน่อยครับ
กลับไฟแล้วนะ
ไปโอเค
ฟังโจ
จับเวลาให้หน่อยครับผม
มีคนกดห่อแล้วมีคนกดห่อแล้ว
ห่อเลยห่อเลย
อ้าว
เหลือบ้าผมกำลัง
ใครยิงกูอ่ะ
แล้วประเด็นคือรอบนี้ผมขับเองด้วย
กลับเลยนะ
ชิบอลด้วยชิบอลด้วยเออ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 เอามาดิมันเออมันเออ
แล้วแล้วประเด็นแล้วประเด็นคือผมขับเองด้วยรอบเนี้ยมาดิ รอบที่แล้วเกมเพราะว่าน้อง ห่อสี่สิบ
ไปพาด้วยพาไปพาด้วย
อีวออีวออีวอ
ห่อตอนเที่ยงคืนสี่สิบเออตอนไหนแล้วครับคุณดู
ไหน
บอกอีกกี่นาทีอ่ะ ขอบคุณที่ตามนะครับคุณดูขอบคุณครับ
ไปขึ้นไป
พี่แบ๊กพี่แบ๊กเอาศพ
แก๊งหอบแก๊งหอบคุณดูตามตามสไตล์แก๊งหอบ
ตรงยาวตรงยาว
เจ็บเจ็บรถมันเจ็บ
ฝีมือไม่มีมีแต่คำพูดกูจะหลุด
คนมีศพออกเลย
ต้องยิงก็ได้เล่นด้วยกัน
เออใครใคร
ปล่อยเลยมันต้องยิงแล้วมันต้องยิงแล้ว
ขึ้นมานะเบกเบกจะไปพาเบกเบกจะไปพาหน่อยเบกเบกเบกจะไปพารถ
คนมีศพออกเลย
เชื่อไหมถ้าผมยังอยู่ในประเทศนี่คือกดยับนะผมบอกเลย
ใครใครอุ้มอ่ะมึงเมมนะตลอดมันน้อยอ่ะ
พี่โคบี้ขึ้นมาดิ
เย็นไหว
ไอ้เทลมึงไก่นายสองคนเอาอยู่ป่ะกูจะกลับ
เออไหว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 ไอ้นายตามช้า
พอมาอยู่โอเค เล่นอย่างควายอ่ะ
คิงวอลไม่ได้ เฮ้ยมันจะเข้าโค้งไม่ได้เหี้ย
แต่รอบนี้มันเงียบนะมันตายไปอะดิ พี ที จี มันตายไปอะดิ
เล่นรวมๆกันก็ได้นะ
เข้ามาเลยนะ
มันจะบัฟอะไรได้เฮีย
ก็ได้นะ
คิดออกไหมคือเราชนะมันอ่ะมันแพ้มันบัฟเราเราก็ไม่เจ็บหรอกไอ้เหี้ย
รีบออกดิหน้าคุกอ่ะ
แต่ถ้าเราชนะเราบัฟมันอ่ะมันอ่ะเจ็บเพราะว่าไฟแม่งก็แพ้ไอ้เหี้ยโดนด่าอีก แต่ของเรานี่คือถ้าสมมติมันด่าเรามาอ้าวก็ไฟกูชนะก็ชิวไอ้เหี้ย คิดออกไหมครับ
ไม่น่าได้
คนชนะคนแพ้มันบัฟมันบัฟไม่ได้หรอกไอ้เหี้ยสุดท้ายก็รู้กันอยู่ว่ามึงก็แพ้
ได้ได้
ถูกปะล่ะ
รถประมูลมันหน้าคุกนะเอารีบออกเลยนะ
บัฟไม่เจ็บหรอกครับ
กูให้หน่อยดิตำรวจแค่สิบห้าเอง
แต่ให้มันไต่มันไต่ไม่ได้แล้ว
กูบล็อกไล่ให้กูบล็อกไล่ให้บัฟไปเลย
แวเอามาดิแวเอามาดิเอามาดิ
โอเคนะพี่เล่นโคเคน
เมมหน่อยนะเผื่อสองไฟ
ตำรวจสิบห้าคน
เล่นเล่นด้วยกันเลยก็ได้นะเว้ย
โคเคนบ้างโคเคนบ้างโคเคนไหว
ผมถึงผมถึงยอดแล้วครับโคเคน
โดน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 
โอเคก็ได้
โคเคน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 
ฟัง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 เล่นเล่นโคเคนแล้วกรุ๊ปมาดีปั๊มเมืองบนก็ได้ปั๊มเมืองบนก็ได้กรุ๊ปปั๊มเมืองบน
อยู่ในคุกกับแจ็ค
โยโย่เนี่ยบัฟอยู่เนี่ย
กรุ๊ปปั๊มเมืองบนนะ
ไอ้เสา
ก็มาลุมลุมเบิร์ดดิไอ้เหี้ย
อยู่เสาหกอยู่เสาหกรถแข่งกันเลยว่ะกูชนไม่กระเด็นเลย
เออรถรถมันอันนี้ง่ายกูชนให้เอา เอามามามาสาม
ไอ้คนที่ไม่มีศพอะกรุ๊ปปั๊มเมืองบนนะ
ญาติมันแลมโบสามสาม
จะพังแล้วจะพังแล้ว
โดนญาติสามท่อนะ
มันไปแล้วมันไปแล้ว
ไม่ไม่ตามแล้ว
เล่นบ้านสามเมตรละสามเมตรละ
ย้ายมัน
ไม่ออกไม่ออกไม่ออก
เสียงไอ้จุ้งแป๊ดแป๊ดใช่เหรอ
ไม่ได้
ออกไปก็โดน
ใช่เหรอคุณดู
อะไรดิเก้า
ไม่เกินตีหนึ่งยี่ตีหนึ่งยี่สิบใช่ไหมครับ วอร์มไม่ลดเลยเมื่อกี้ มันควายผมบอกคุณดูแล้ว